แข่งกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่ด้วยงบคนละสามร้อยบาทมีเวลาสองชั่วโมงใครแพ้กินข้าวปั้นแต่ไม่ใช่ข้าวปั้นธรรมดานะข้าวปั้นพริกมีสองชั่วโมงนะครับเชิญเลยครับ
ครับผมไป
ไปครับขับขี่ปลอดภัยนะครับขับขี่ปลอดภัยอย่าชนนะครับ
ลุย
และวันนี้เราต้องมากินตามขอไข่ค่ะทุกคน ซึ่ง แพ้แน่เลย เอาจริงๆว่าขอไข่มันน้อยมาก แล้วเป็นเมนูที่คิดว่าทุกคนอาจจะซ้ำตระกูลไข่อะคิดว่าอาจจะไม่มีใครซ้ำหรอกมันไข่มันเยอะมากไข่ดาวไข่เจียวไข่น้ำถ้าซ้ำกันอะโคตรซวยบอกแล้วถ้าซ้ำกันก็คือโคตรซวย
ขอไข่เนี่ยส่วนใหญ่ที่คิดเลยก็ขนมแต่ว่าขนมอ่ะมาสองพยางค์ไว้ทุกคนมันมีกฎอยู่ครับทุกคนถ้าเกิดชื่อเมนูอ่ะมันซ้ำสองพยางค์จะถือว่าซ้ำขนมเปี๊ยะขนมปังขนมนู่นขนมนี่คือขนมแม่งแบบเหมือนจะไม่ได้เลยขนมเพราะฉะนั้นก็เลย ค่อนข้างยากคิดว่าจะไม่กินอะไรที่ขึ้นต้นด้วยขนมเลยถ้าเงินเหลืออาจจะกินท้ายๆเพื่อตัดตัดคนอื่นครับเดี๋ยวว่าจะลองไปดูตลาดก่อนตลาดน่าจะมีอะไรที่มีขอไข่เยอะ
ไปกันดีกว่า อย่างหนึ่งที่อยากกินก็คือไข่เยี่ยวม้า คิดว่าไม่น่าจะมีใครกินที่เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่มีใครพูดถึงไข่เยี่ยวม้าเลย
นี่ก็คือ ข้าวฟ่างน้ำกะทินะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดเรื่องเมนูข้าวเยอะมากครับ แต่แบบว่ามันมันจะซ้ำกันเยอะมาก ผมเลยพยายามเอาที่มันแบบว่าไม่ค่อยมีคนกินกันข้าวฟ่างเนี่ยน่าจะหายากนะครับ ก็ได้ละหนึ่งนะครับทุกคน ยากว่ะเชี่ยขอไข่
รามคำแหงร้อยสี่สิบไอเนี่ยแต่เราอยู่นครพนมไหมเออแล้วแล้วเองอยู่ที่ไหน ผมเป็นคนลำปาง เราจับคู่กันมา ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเออจบจบเลย หาเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรแปลกเลยที่เกี่ยวกับขอไข่ขึ้นต้น อ่ะเราไปจ่ายตังค์กัน
เราควรจะไปที่ไหนดีที่มันแบบ ค่อนข้าง unique เพราะไอ้เป็ดมันไม่ไปไหนเราเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ยข้างหน้าเนี้ยแหละไม่ไปไหนไกลหรอกเอาจริงๆป่ะ มันจะมีไข่ใช่ไหมมันก็จะมีข้าวข้าวอะไร ข้าวกะเพรา ข้าว
ขาหมูว่าตัดเลยง่าย
อันนี้คือแบบบางทีมันก็คือการเดาใจล้วนๆไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปน่าจะไปตามวิลล่าก่อน
และตอนนี้เราเจอสิ่งนี้ครับ เจอขนุนครับทุกคนขีดละสิบบาท ขนุนสิบบาทเราได้มาอันนี้โชคดีนะตอนแรกอะผมคิดว่าขนุนแม่งจะแบบขายแบบครึ่งโลอะไรเงี้ยแต่เขาขายเป็นขีดว่าสิบบาท เดี๋ยวต่อไปครับผมคิดว่าผมจะหาร้านข้าวมันไก่เพราะว่าทุกคนต้องกินเมนูที่ขึ้นต้นด้วยข้าวอยู่แล้วแต่ข้าวแม่งมีเยอะทุกคนข้าวกะเพราข้าวนู่นข้าวนี่ข้าวนั่นแต่อยู่ที่ว่าใครจะกินซ้ำแต่ผมอะว่าจะไปข้าวมันไก่เลยเพราะว่าข้าวมันไก่อะ มันมีขิงไว้ทุกคนไปหนึ่งได้สองอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ายังไงแม่งก็ต้องไปข้าวมันไก่ว่ะ
อุ๊ยคิ้วปลิง ขอโทษนะคะ พอดีไปสักคิ้วมา โอเค ไม่มีไปเถอะ เราได้ขนมปังมา <laughs> อย่างแรก ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครกินหรือเปล่า
เอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อแล้วก็หมูปิ้งสองไม้ครับขนมปังเจ็ดบาทหมูปิ้งสามสิบโอเคไว้เจอกันที่ตลาดก็ได้จะได้ไม่เสียเวลารอบนี้อยากชนะว่ะ
เราได้อันแรกแล้วค่ะข้าวหมากคืออะไรนะคะ อ๋อ เป็นข้าวเหนียวหมักลวกแป้ง เอาข้าวหมากก็ได้ค่ะ เราใช้เงินไป ยี่สิบห้า บาท โคตรเก่งโคตรคูลนี่เราได้ข้าวหมากมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะดู อ่ะไม่เอาตังค์ทอนอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ
เอาข้าวมันไก่ธรรมดาหนึ่งครับ เนื้อล้วนไม่เอาหนัง ขอขอขิงเพิ่มด้วยได้ไหมมารอลุ้นว่ามันจะมีขิงให้เราไหม อุ้ย คำเมื่อกี้เขาบอกแล้วขิงเพิ่มด้วยนะจ๊ะ combo ครับ combo
แบ่งขายข้าวคั่วไหมอะคะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ แบ่งขายนะคะ หนูขอ หนูขอจ่ายไม่เยอะค่ะ น้องข้าวคั่ว เราได้มาแล้ว สิบบาท
ข้าวฟ่างน้ำกะทิ รุย บอกไม่ถูก แล้วมันก็ออกแบบกะทิแล้วก็แบบเค็มๆ ดูมันหมดอยู่ยัง <laughs> มันไม่เปรี้ยวใช่ไหม ยังหรอกครับเซเว่นคงไม่ไอ้นี่หรอกฮะ
อันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดมีนบุรี สิ่งที่ผมคิดได้ก็จะมี ขะแนงขาหมูขิงข่าขี้เพี้ย
เออ
<laughs> แล้วก็ไข่แปดโอ้ยเยอะนะถ้าหาได้ครบ
เฮ้ยเราเยอะนะถ้าเราหาเจอนะพี่
ขนุนอีก
เออขนุนอีกใช
เออ
่
เนี่ยขนมหนึบหนับอ่ะ
ผมว่าหนึบหนับ
เนาะ
เวียว
เฟี้ยวสุดเอาขนมหนึบหนับค่ะ
ขนมหนึบหนับ
หมดเพิ่งหมดไปเหรอคะ
ไอ้เอาเมื่อกี้
ไข่ทำไม เครียดเลยวะไม่เคยเครียดขนาดนี้มาก่อน
เราเจอขนุนระหว่างทาง พี่คะขนุน ขายไงคะ เอาขีดหนึ่งค่ะ
เนี่ยจบเลย ไข่ปลาหมึกเอาหนึ่งชิ้นครับพี่ได้แล้วอีกหนึ่งอย่างครับผม
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก อืม
คอมโบอ้าวใครบอกไม่ขิง ขิงอันนี้ อันนี้ขิงอันนี้ เดี๋ยวคนหาว่ากินไม่จริง อืม เดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ยจังใจไปอย่างนี้แล้วจะกินหมดเหรอเดี๋ยวทำให้ดูครับน้องๆ
ขนมแซมเบ้เอาปะ
ร้อยสิบห้าบาท มึงดูเงินด้วยเงิน ออกไหมจากตรงเนี้ยราคาเนี่ย
ไม่ง่ายเออจริงไปเรากลับเมืองเราดีกว่า เมืองแห่งตลาดอะ
อ๋อหวาน อืม หวาน ตอนเนี้ย กำลังคิดกับโดอยู่ว่า จะไปไหนดี แล้วจะกินอะไรดี พวกสะดวกซื้ออ่ะ จะไม่ตอบโจทย์และกับขอไข่
และนี่ผมก็เจอนี่ครับทุกคนขิงซอย ถ้าคุณไม่รู้ว่าซอยยังไง ซอยอย่างนี้ครับเพราะนั้นฮะ เก็บนี้ให้พี่หน่อย
มาค่ะทุกคนอันนี้คือข้าวหมากค่ะ รสชาติข้าวหมากคือ feeling เหมือนมะม่วงดองค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปตลาดกันต่อ
ซูชิไข่หวานค่ะ แต่ว่าเราจะกินแค่ไข่หวาน งับให้ มันตกเองนะเราไม่เกี่ยว
นับไปใช่ไหมครับกรรมการถือว่าจบไปใช่ไหมครับ ผมคิดได้อย่างหนึ่งทุกคน ข่าแต่ว่า ข่าผมไม่รู้ว่าผมจะกินได้ไหมคือมันมันซื้อมามันต้องกินได้ไงมันไม่ใช่แบบหาได้อย่างเดียวอ่ะพี่ครับข่ามันกินสดๆได้ไหมพี่
กินได้
กินได้เลยเหรอครับ อร่อยไหมครับ เขาบอกกินได้วะแต่เราไม่น่าไหวอะ
เอาเอาขีดหนึ่งฮะไม่รู้ได้เท่าไหร่เอาขีดเดียว
ขีดเดียว ไม่ต้องชั่งเลยให้สามยวง
อ่าโอเคครับผมจัดมาขอบคุณมากครับอันนี้ให้ชิมด้วยนะครับ
เออให้ชิม
ไปครับผม สิบบาท ขอบคุณมากครับใจดีนะ
สบายแล้ววันนี้
ใจดีจัดเลยอืมไปผัก ผักกรอบ
อันนี้ขนมจีนสิบบาทใช่ไหมคะ ขนมจีนเอาไว้ตัดคะแนน
เฮ้ยแต่ถ้าไม่มีนี่เฟี้ยวเลยนะ
ใช่ป่ะ
แบบถ้าทุกคนคิดแบบพี่ออนกันหมดอะ
ต่อให้เราได้น้อยแต่สิ่งที่เราต้องได้ก็คือเงินเหลือเยอะค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาเมนูไข่กับเมนูขาค่ะทุกคนไปค่ะ
เรากินขนมปังไส้เผือกไป ขาไก่เรายังไม่กินเรางั้นเรายังไม่นับดีกว่าเรากินขนมไปเรากินอะไรไปอีกนะ
ไข่หวาน
ไข่หวานอ่ะสาม
ขนุน
ไข่หวานขนุนขนมปังสามอันที่เรากินตอนนี้มีแค่นี้เลยไป
รอดไหมวะ
อ๋อข้าวคั่วแต่ข้าวคั่วเรายังไม่กิน
ทุกคนคะเราเจอไข่เค็มค่ะเราบอกเลยว่าไข่เค็มเราสิบบาทเท่านั้นเนียนๆค่ะทุกคน พี่เขาเขามันตอกกินยังไงอะคะ
เขาเขาผ่ากลางแล้วเอาตัก
อ๋อ ยืนปอกเป็นไข่ต้มเลย ว้าว อร่อยว่ะเดี๋ยวเราไปตามหา ขา Let's go to the beach
ทีนี้จะไปทะเลตลอด
ใจผมครั้งเนี้ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะแบบกินอะไรที่มันยากเพื่อไม่ให้ซ้ำอันนี้เดานะมันน่าจะมีคนไปร้านอาหารตามสั่งและสั่งข้าวและก็ไข่ดาวไอ้เบฟน่าลุ้นกับฟ้า
ข้าวหมูเขายังไม่เปิดหรอไหน อ๋อร้านนี้ใช่ไหมคะโอเค เย้เราซื้อขาหมูไปสี่สิบบาทเดี๋ยวเรากินขาหมูกับข้าวคั่วไปด้วยเลย
เราได้นะครับชั่งใจเยอะมากครับมันมีคือขนมมาเราได้แค่ขนมเดียวครับเนี่ยเห็นป่ะมันมีขนมถ้วยขนมเบื้องแล้วก็ ขนมครกมีแล้วก็มีขนมบ้าบินถ้ามองในเรื่องของตลาดอะขนมขนมครกกับขนมถ้วยเนี่ยค่อนข้างเยอะบ้าบินก็เยอะครับแต่คนจะไม่ค่อยรู้จักชื่อเยอะน่าจะรอดอยู่ เขาเรียกขนมบ้าบินใช่ไหม
แล้วขนมบ้าบิน
เออ
เนี่ยชื่อมันใหม่กันเลย
เออใช่นี่นะครับ
เรามีหลักฐาน
มันมีแยกไหมขิงกับขิงกับอะไรนะขิงกับข่า เฮ้ยให้ได้ใจดีตลาดมีนบุรีใจดีเท่าไหร่ครับ สิบบาทอีกแล้วเออเราได้ร้านละอย่างนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรเราไปซื้ออีกร้านหนึ่งก็ได้อันนี้เขาแถมให้นี่
มีเมนูอะไรที่เป็นขิงบ้างไหมคะ ผัดขิงหมด ทำไมวันนี้มันมีแต่ของหมดวะของฉันอะ
เราเราใช้วิธีนี้เราดักมุมเอาตัดมันทุกคน
เออเหลือแม่งสองร้อย
เราแพ้ทุกคนต้องแพ้อย่างเงี้ย
เครียดไอ้รถ
ยอด กินค่ะ เอา เหมือนกินขาหมูผสมลาบอร่อยมาก
ขานขากคุยขุดคีโคคา ขำ เออค่อยคิดเดี๋ยวเราไปเอาไข่กันดีกว่าเราไปเอาไข่ที่เซเว่นกัน
เอาขาหมูห้าสิบบาทครับ ก็เหลืออะไรวะต้องเป็นขี้เพีย
นี่ไงขิงซอย
เออเอาไหม
สิบหกบาทเอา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 นี่ค่ะทุกคน ขิงซอยครับ
ถ้าคุณไม่รู้ว่าซอยยังไงซอยอย่างนี้ครับ และ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือขิงซอย คู่กับขนมบ้าบินอันนี้ถูกมากครับทุกคนแค่สิบหกบาท ขนมบ้าบินโอ้โห โอ้ขิง โอ้โอ้ขิง อืมเราได้สามอย่างแล้วต่อไปที่ผมจะหาเนี่ยคือเมนูไข่แต่แบบเราต้องกินไข่ไหนให้มันไม่เหมือนคนอื่นวะ
ตอนนี้คือขนมปัง ไส้เผือกหนึ่งข้าวคั่วสองไข่หวานสามขนุนสี่แล้วก็ขาหมูที่เรากินห้า ห้าอย่างเอาจริงๆห้าอย่างมันไม่ได้หรอกนะตามหลักของอนันต์เป็ดแล้วห้าอย่างคือตัดเหลือศูนย์
มาค่ะ ขิง ซอยบอกเลยว่าแม่ก็คือฝึกให้กินขิงซอยมาเพราะว่าแม่บอกว่าดีต่อ ผู้สาว
ไหลเลือดไหลเวียนดี
อืมเดี๋ยวเราจะไป ตามหาขนุนกันต่อค่ะ Let's go
มีอะไรขอไข่บ้างไหมยากครั้งเนี้ยไข่ไม่มีเหรอครับ
ไม่
มาแล้ว
ยากอันนี้ของไข่ถ้าไม่ใช่ข้าว
เฮียต้องเอาเมนูของไข่มานะนะหลังอ่ะคือต้องมีตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย อุ้ยนี่คืออะไรพี่ขี้เมาเกาหลีมีไหมครับนี่สิเอาเอาขี้เมาเกาหลีครับราคาค่อนข้างสูงนะ เออว่ะอย่าคิดเลยว่าเหลือเงินเท่าไหร่เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้แม่งวัดกันที่ตังค์เว้ยผมใช้ไปร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมเหลือร้อยหนึ่งบาทเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเข้าเซเว่นแป๊บนึงนะครับแล้วพอเซเว่นน่ะมันจะมีไข่ออนเซ็นทุกคน
ข่าขายแยกไหมครับ เอาสักอันหนึ่งได้ไหมฮะขายไหมสิบบาทก็ได้ครับ อันนี้แปดบาทนะร้านเมื่อกี้เราได้ขิงร้านนี้เราได้ข่าโอเค ขอบคุณมากครับไปหาขี้เพี้ยต่อกินได้หรือเปล่าไม่รู้ซื้อมาก่อน
ถึงร้านข้าวขาหมูแล้วทุกคนปิดอีกแล้วไม่ปิดก็หมดวันนี้เอ้ยมีเด็กชลบุรีอยู่แถวนี้ว่ะขับตามหมอขับตามหมอ เฮ้ยขับออกออกออกรถออกออกออกจากที่นี่แล้วทางออกอยู่ทางนู้นค่ะ ทางออก
ไม่น่าไอ้นี่แล้วตลาดไม่น่าออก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 เลย
ทางออกอยู่ตรงนู้นค่ะ
ตลาดไม่น่าซื้อแล้วออกออกออก
เชื่อป่าว่ามาหาข้าวขาหมูเหมือนกันแต่
มีขาหมูไหมกูอยากรู้ อยากรู้แค่อย่างเดียวเลยคือมีขาหมูไหม ไม่ใช่ว่าเขากินขาหมูนะ
อันนี้คือเพียดิบใช่ไหม เอาไงดีวะน้องนี่นี่คือไม้ตายเราเลยนะถ้าถุงเท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่วัดดูแบ่งสักถุงน้อยถุงน้อยน้อยนึง
มันจะไม่ลดนะเอาเนี่ยไปแหละ
อืมตายนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับถ้าให้ก็ขอบคุณนะ จะกินไงวะแต่กินได้คือจบเลยนะ
แต่เราถึงไม่อร่อยนะ
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับไข่ได้แล้วเหลือแค่แขนงแขนงมันต้องเป็นร้านอาหารตามสั่ง
อันนี้ขนุนอบกรอบมีไหมคะ ขนุนทอด เจอแล้วเท่าไหร่คะ
สามห้าลูก
สามสิบห้าบาท เรามันไม่กินเผ็ดเรามันเป็นพวกไม่กินเผ็ดไอ้น้องไปตามหา ขาหมู
นี่คือเมนูข่าไก่แซ่บนะครับ อร่อยเลยคนนั้น อร่อยเลย ทุกคนผมกินขาไก่ไม่เป็นนะ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับผมเป็นคนแบบไม่กล้ากินอะไรที่มันมีกระดูกนะครับทุกคนเพราะว่าเคยติดคอมาก่อนนะครับเดี๋ยวกินก่อนเจอกันครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูไข่หวานบ้านซูชินะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเขากินบ่อยมากจะชอบซื้อขิงอะขิงดองอะกลับมาบ้านเพิ่ม สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในวิลล่าด้วยนะคะทุกคนเผื่อวิลล่ามีอะไร
ไข่ออนเซนสิบสามบาทเบ็ดเสร็จตอนนี้นะครับเหลืออยู่แปดสิบแปดบาทตอนนี้ที่เราใช้ไปนะครับคิดว่าทำเต็มที่แล้วกันเรากินทั้งหมดห้าอย่างขนุนข้าวมันไก่ขิง ขี้เมาไข่ออนเซนเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็เข้าบ้านครับตัวที่เหลือเงินแปดสิบแปดบาทจริงๆอ่ะคิดเราอย่างหนึ่งขาแกะแต่แม่งอยู่ไกลครึ่งชั่วโมงขับไปครึ่งชั่วโมงทุกคนไปกลับชั่วโมงนึงอ่ะแล้วมันทำให้เวลามันไม่ทันเว้ยก็เลยไม่จำใจที่ไม่เอาครับขาแกะ
เรากำลังคิดอยู่ว่าขาไก่เนี่ยใกล้ๆกับขาหมูที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณสิบกว่านาทีเราก็เลยคิดว่าเราจะเลือกเลือกขาไก่ค่ะแต่คิดว่าน่าจะตัดคะแนนตัดคะแนนกันไปกันเองนี่แหละ
ที่จริงอ่ะเราจะไปหาอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมขนงหมูกรอบ แต่ว่าปางขับรถผิดซอยตอนนี้ของที่เรามี อ่ะไข่หมึกเรากินไปแล้วขนมเรากินไปแล้ว เนี่ยเหลือขิงข่าขาหมูข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ซื้อตั้งแต่ตอนแรกยังไม่ได้กินเลยแล้วก็ขนุนแล้วก็ทีเด็ดครับ ขี้เพี้ยอันนี้แม่งคือถ้าไม่ตายโอ้โหข้นจัด
มีคนซื้อไปยังครับ โอเคครับ ไม่ต้องเยอะได้ครับแม่อันนี้เป็นไข่มุกไข่มุกบุนะครับทุกคน อย่างที่ห้าปะ
ใช่
เบอร์ครับ
เราเจอแล้วขาไก่สามรสมูซ่า
โอเค
เอ้ไป สิบแปดบาทค่ะ ไปลองดูเมนูข้างๆข้างๆร้านนี้เผื่อมีเมนูอะไรที่แบบว่าเราสามารถทานได้นี่ไอเป็ดกินชัวร์ไข่ยางมะตูมไข่ออนเซนสิบบาทสิบบาทชัวร์มันไม่ไปไหนหรอกไม่มีแล้วทุกคนไปไปนั่งกินชิวๆกัน
ไม่มีเลยไอโดไม่มีเลยแม้สักกระติดเดียวขอไข่เท่ากับตลาดเท่านั้นทุกอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะจะได้ทุกอย่างนะไม่เคยคิดเลยว่าขอไข่อะไรมันจะยากขนาดนี้
กลิ่นคือคิ้วอ่ะหนึ่งช้อน มันต้องขมปะวะ แต่แม่งไม่ขมเลยแม่งหมิ่นมากกว่าแต่มันกินสดได้นะครับอันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนว่าคนอีสานกินสดได้จริงๆ
เดี๋ยวคำแรกลองกินแต่ไม่มีไม่มีไม่ไม่ต้องข้าวไม่ต้องไข่กันเลยเขาบอกว่าเผ็ดมาก เออเผ็ดว่ะเราจะต้องกินคู่คู่กับข้าวเขาด้วย ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวเราต้องรีบกินรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวคนขับรถผ่านกินตามเราเชิญที่บ้าน
มาขิงดอง หมามี
กินกันละ
มันนั่งเกะกะอะไรตรงนี้
เดี๋ยวรอดูตอนจบกัน
เอ้ามานั่งกินขิงโอ้ ชีวิต
นั่งกินไปทีละอย่าง กินได้ก็กินกินไม่ได้เขี่ยทิ้งไป ขนุนล้างปากอ่ะ กินขาขิงไปเมื่อกี้โคตรเผ็ดเลย อันนี้ของดีนะ
อันนี้อร่อยเลยพี่
อันนี้อร่อยเลย
วันนี้เราจะชนะพี่
ไม่ไม่โดนอังเนี้ยเพราะเราทำเพื่อคนดูไปเรียบร้อยกินขี้เพี้ย สด
วันนี้ขอไข่เป็นอะไรที่แบบหินมากหินเนาะหินจริงๆตอนนี้เรากินไปทั้งหมดหกอย่างก็มีขาไก่ขิงซอยขนุนทอดขนมจีนข้าวหมากไข่เค็มหกอย่าง ออนทำได้ดีเท่านี้ค่ะทุกคน หวังว่ามันจะไม่ซ้ำว่ายล่ะคะแนนเนี่ยวันเนี้ยเดาว่าคะแนนอะไม่สำคัญเลยออนสู้ด้วยเงินเลยจริงๆเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าออนอะเหลือเงินกี่บาทตอนนับคะแนนไปเดี๋ยวเรากลับสตูกันแล้วค่ะทุกคน Let's go
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาประกาศกันแล้วนะครับว่าในการแข่งขันกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่ใครจะคือผู้ชนะและใครคือผู้แพ้แต่ก่อนอื่นก่อนไปรู้ว่าใครชนะแพ้นี่คือบทลงโทษครับ ข้าวปั้นพริกที่ข้างในอ่ะมีพริกอีกรอบหนึ่งนะ
มันอาจจะตกดินก็ได้สิ
ไม่ใช่ดินพริกพริกเลยการแข่งขันนี้ก็
ไม่มั่นใจ
คนกินไม่ค่อยได้เยอะกันอ่ะแต่เขาจะได้เพราะว่าขอไข่เนี่ย
ยากยากมาก
มันมันน้อยเดี๋ยวเราประกาศนี่กันดีกว่าคนที่กินได้เยอะสุดก่อนแต่คนที่กินเยอะสุดเนี่ยคือยังไม่หักนะยังไม่นับซ้ำเอาคนที่กินได้เยอะสุดก่อนคนที่กินที่ได้เยอะที่สุดเนี่ย กินไปได้หมดแปดอย่าง
ใครวะ
เยอะจัดอ่ะ
ซึ่งคนนั้นก็คือออฟครับ รองลงมานะครับคือฟ้ากับออนครับกินไปได้ทั้งหมดหกอย่าง แล้วก็รองลงมาครับจะเป็นผมกับเบฟกินไปทั้งหมดห้าอย่างเดี๋ยวเราจะประกาศคนที่กินได้เยอะสุดก่อนดีกว่าก็คือออฟกินไปได้หมดแปดอย่างอย่างที่หนึ่งคือขนมปังสังขยามีใครกินขนมไหมครับ
ขนม
ฟ้าออนโอเคถ้าว่าไม่ได้คะแนนครับข้าวเหนียวหมูปิ้งมีใครซ้ำเกินสองอย่างไหมครับไม่มีครับ
หนึ่ง
ขิงขิงไม่ซ้ำอยู่แล้วเพราะขิงคือขิงขนุน
ขนุน
ซ้ำ
อ่าซ้ำโอเค
โอ้โอเคไม่นับนะครับ
ไม่เหลือแล้วนะ
รอดแล้วป้าเราต้องรอด
ไข่หมึก
ไข่หมึกซ้ำไหมฮะไข่หมึกซ้ำไหม
ไม่มีครับสามคะแนนขาหมู
ขาหมูซ้ำไหมฮะ
ฟ้าตามเขาไม่นับครับ
ซ้ำ
อ่าโอเค
ข่าอันนี้ไม่ซ้ำอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงครับมันขี้เพี้ย
พยางค์เดียว
เอางงงงดิว่าคนอีสานเท่านั้นถึงจะรู้ครับผม
ซ้ำเหรอ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำแต่เหนือไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไร
มันมันมันคือขี้วัวแต่มันเป็นของที่กินได้
แต่ว่ากำลัง
อ่ะถ้าบอกว่าออฟนะครับ จากแปดคะแนนเนี่ย ได้ไปทั้งหมดห้าคะแนน
ไอ้ห่าเฮ้ย ผมทำเพื่อคนอีสานคนอีสานดูอยู่ผมกินขี้เบียร์ให้ดูแล้ว
เอาฟ้าก่อนแล้วกันนะครับฟ้านะครับกินทั้งหมดหกอย่างหนึ่งขนมปังไส้เผือกอันนี้ซ้ำ
อ่ะสามสามสาม
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไข่หวาน
ไข่หวานไม่มี
ไม่มีครับขนุนสาม
สามอ่ะสามผมสามผม
ขาหมู
อ่ะสามผม
สาม ขิงดอง
ไม่ซ้ำดิ
ไม่ซ้ำ
ไม่มีนะครับไม่มีโอเคฟ้าได้หมดสามคะแนนนะครับ
ไม่ซ้ำ
และต่อมาก็ออน
เหม็นว่ะเหม็น
ต่อมาก็ออนนะครับข้าวหมาก
คืออะไรวะอ่าไม่มีข้าวไปแล้ว
ไม่มีครับ เขาคืออะไรวะ
มันเป็นเหมือนข้าวเหนียวได้แหละแต่ว่ามันมันเป็นเหมือนข้าวหมากผสมกับอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะแต่มันเหมือนข้าวเหนียวมูนอะคล้ายๆ feeling เออเหมือน
แต่มันคือข้าวหมาก ที่หมัก
อ๋อ
หมักมันก็เลยชื่อ
โอเค
ข้าวหมาก
ข้าวหมาก
ข้าวหมากครับขนมจีนอ่ะซ้ำบอกแล้วขนมคือขนมซ้ำครับ
ซ้ำ
ขนมคือขนมเลย
ไข่เค็มไม่ซ้ำครับ
อ่าไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำครับผม
ขิง
เฮ้ยขิงซ้ำ
เฮ้ยขิงซ้ำผมนี่ถ้างั้นอ่ะ
ขิงซ้ำ
ขิงมันคือขิงไงถ้าซ้ำเกินสองพยางค์จะซ้ำแต่บังเอิญว่าขิงมันคือขิง
อ่าแต่ขิงอ่ะ เอาโอเคไม่ซ้ำ
อ๋อโอเค
มันเลยไม่ซ้ำขนุนทอด
หรือว่าไม่ซ้ำ ก็ซ้ำอยู่แล้วขนุนน่ะ
ซ้ำขนม
ขาไก่สามรสซ้ำเบบ
ใช่ไก่แซ่บ
อ่าเรียบร้อย
เท่ากับว่าออนนะครับได้ไปสามคะแนนเท่าฟ้า
เฮ้ยทำไม
และก็ต่อมาเบบนะครับอย่างแรกขิง
เอา
ไม่เอ้ย
ไม่ซ้ำ
ขิงไม่ซ้ำอ่ะขิงไม่ซ้ำหนึ่ง
ข้าวฟาง
ไม่ซ้
ข้าวฟาง
ข้าวฟางคืออะไรวะ
มันเป็นข้าวที่อยู่ในน้ำกะทิพี่
ฟางข้าว
เหรอ
ใช่
อ่ะโอเคข้าวฟางสองครับไม่มีนะครับ
อ่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำครับ
ขนมบ้าบิ่นอ่ะขนมซ้ำ
ขนมซ้ำไม่เกี่ยวเลย
ขาไก่แซบ
อ่ะซ้ำ
ำ
ซ้ำไข่มุกบุก
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
เงียบ
โอเค
เฮ้ยสามอ่ะเฮ้ย
เบฟ สามคะแนนครับเพราะตอนนี้นะครับออฟรอดเลยออฟลอยลำแล้วเพราะออฟได้ไป
งั้นเขาป้าง ได้สี่ได้ห้าคะแนน
ห้าคะแนนของพี่นะครับกินไปทั้งหมดห้าอย่าง
อ่า
ขิง
อ่าไม่ซ้ำ
อ่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ่าหนึ่ง
ขนุน
ซ้
สามอ่า
ข้าวมันไก่
ำ ไม่ซ้ำ
เฮ้ยไม่ซ้ำ
ไม่อุ้ยเกือบแล้วเขาป้างเกือบแล้ว
ไข่ออนเซน
ว้
ไม่ซ้
อ่าไม่ซ้ำไม่
าว
แล้วก็พี่โชคดีตอนแรกที่บอกโชคดีคือตอนแรกกูจะไปซื้อไข่มุก
ซ้ำ
อ่า
อ่า
แม่งหมดกูเลยเปลี่ยนไข่ออนเซน
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
อ่าถามอะไรแล้วก็พี่กินข้างหน้าไก่ซุ้มหัวขี้เมาทะเลเออขี้เมาเกาหลี
ที่เมาอะไร
คิดไม่ถึงอีเอ
เย้ย
้ย
ถ้ากับว่าพี่นะครับได้ไปทั้งหมด
เออว่ะ
สี่คะแนน
สี่คะแนน
เออกูไปกินขี้เพี้ยได้ไงวะเนี่ย
สามคนนี้นะครับคะแนนเท่ากันเราจะวัดกันที่ตังค์และคนที่ส่งเงินมาเนี่ยมีแค่สองคนคือฟ้ากับเบฟส่งเงินให้ผมและส่วนในออนอ่ะมันบอกว่ามันอยากพูดเองไม่รู้
อ่า
ให้พูดก่อนหรือพูดทีหลังดี
ว่าอะไร พูดทีหลังดีกว่า
เออพูดทีหลังอย่าง
อ่า
ฟ้านะครับกินไปได้ทั้งหมดหกอย่างนับแค่สามคะแนนโดยที่ฟ้าเงินยังเหลืออยู่
โหหัวใจจะแตก
เงินยังเหลืออยู่
เติบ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 
สองร้อยสิบสามบาท
โอ้
เป็นไงล่ะ
โห
เบฟเนี่ยกินได้ห้าอย่าง ตัดไปสองเหลือสามคะแนนโดยที่เงินเหลืออยู่ โดยที่เงินเหลืออยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเพราะว่าตอนนี้ฟ้าไม่แพ้แล้วครับ
เอ้ยก้มหัวแปลกๆนะ
แปลกๆนะพี่
ฟ้าถือรอเลยถือรอเลยออนกับเบฟเนี่ยคะแนนเท่ากันเบฟกินเบฟกินได้ห้าอย่างแต่ว่าโดนหักสองเหลือสามคะแนนร้อยเจ็ดสิบบาทออนกินได้หกอย่างโดนหักไปสามเหลือสามคะแนนโดยที่เงินไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
วัดกันที่
หน้าแดงหน้าแดงเลย
ออนครับเหลือเงินเท่าไหร่ครับ
โอ้พี่พี่สาย
หนึ่งร้อยเอา
หนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
แปดสิบหกบาท
ถ้าว่าคนที่แพ้นะครับคือไอ้เบฟครับทำไมเบฟกินได้ค่าอย่างเป็น
ไม่หนูว่าแล้วทำไมพี่โรถเขาดูแบบนิ่งๆจังวะดูแบบ
ตอนแรกคิดว่าคิดในหัวเลยอ๋อเนี่ยไม่ต้องให้ตากล้องกินเดี๋ยวให้คนนู้น
เราคิดไว้แล้ว
อ๋อกดบอกอยู่อ่าสังเกตมีสองชิ้น
มีสองอันเป็นคู่
มาพร้อมตากล้องตากล้องเบฟคือใครครับ
ใครคะ
คนนั้นไปแล้วปะ
ไปแล้วเนื่องจากว่าคนนั้นไม่ว่างครับไปเช่ากล้องแต่ว่างั้นงั้นทีมกล้องก็ต้องคุยกันว่าส่งใครเป็นตัวแทนมา อ้าวก็ทีมเดียวกันเราทีมกล้อง
ไม่ ต้องเป็นคนที่ได้น้อยลงมาหรือเปล่า
ไอ้มึงคู่ไง
คู่พี่ออน
อ่ะงั้นก็เป็นมึงต่อไป
พี่อุตส่าห์ปกป้องน้อง
สามสองหนึ่งชน ลองดูลองดูวิน
กินลองดูลองดู
ฝีมือฟ้าฟ้าทำเองกับมือ
เอาเอาทีเดียวเดี๋ยว
เฮ้ยไส้ยังไม่โดนเลยมีไส้อยู่ทุกคนคำใหญ่โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับไม่เอามาเจอสแกนไหนช่วงเวลาเพราะว่าลาไปก่อน อี พี หน้าอยากให้เรากินตัวอะไรบอกเดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์มาเยอะอยากให้กินตามสระมั่งสระอะสระอีสระอูเดี๋ยวจัดให้ครับ คอมเมนต์มา
ผมชนะแล้ว ผมชนะแล้วพี่
ชนะแล้วว่ะน้องชายพี่
ตั้งแต่อยู่มากูชนะแล้วเขาป้ากูชนะแล้ว
แต่ไม่มีรางวัลอะไรนะ
ไม่เป็นไรแต่ชนะ
รับรับรับ
ไปไหนอุ้ยทำไมพูดมาพี่เป็นไร
เพิ่งหายป่วยด้วย
พูดมา
ฟ้าลองกินเลยจะได้รู้
อนันเป็ด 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 อนันเป็ด